Hola guys วันนี้ ลืมสวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย ผมจะมาเล่น Pet X ด้วย แล้วก็จะมาบอกด้วยนะว่าชื่อผมคือชื่ออะไร ตอนนี้ผมเปลี่ยนชื่อนะ อย่าเอาชื่อ NKTVI เหมือนเดิมนะ <laughs> หรือผมเปลี่ยนชื่อมาแล้วนะ เปลี่ยนชื่อเป็นก็ช่องผมเนี่ยแหละ <laughs> ดูจากคลิป เอ้ยดูจากช่องชิปแบทเทิลได้นะ โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ คือพอผมอัดคลิปนี้เสร็จเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาดูคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะมาดูคอมเมนต์นะว่าชื่ออะไรกัน เดี๋ยวผมจะได้ add ไปเลยนะ หรือไม่ก็จะ add ผมมาเลยก็ได้นะ แต่ว่าต้องบอกชื่อนะ ไม่งั้นผมไม่รู้นะ ผมไม่รู้นะ แบบต้องบอกจริงๆนะ ไม่งั้นผมไม่รู้จริงๆ แล้วก็ โอ้โห แล้วก็ เหมือนอัปเดตนี้เนี่ย เป็น diamond mine ผมพูดผิด คลิปที่แล้วผมพูดเป็น mini mine อันนี้คือ diamond mine แล้วก็ผมจะไปที่ trading เหมือนเดิมนะ เพราะว่า trading นั้นเหมือนเปลี่ยนใหม่ นี่ เออเอาจริงเปลี่ยนใหม่อยู่แล้วล่ะ คือว่า ตอนนี้เนี่ยคือผมอยากเล่น Pet X เพราะว่าอะไรรู้ไหม เอาจริงผมก็ไม่รู้อะ <laughs> จริงผมอยากมาฟาร์ม diamond นะ Pet X เนี่ย คือ ฟาร์มเพชร X ผมรู้สึกว่ามันเริ่มเพลินสำหรับผมละ เมื่อก่อนนี่คือผมไม่ฟาร์มเลยนะ ผมติด Blox Fruits มากตอนนั้น โอ้ 5 billion โอ้ทำไมแพงขนาดนี้นะโอ้โอ้ราคาตกขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ไข่นี้ เอาละท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะหา โอ้2 billion ถูกเกิน โคตรถูก ถูกเกิน แล้วก็หิว โอ้โห หิวโคตรแพง หิวมันขึ้นราคาขนาดนั้นเลยเหรออู้เมื่อก่อนนี่ตอนที่ยังไม่มี diamond มาเท่าไหร่นะ มันประมาณน่าจะ ประมาณ 12 billion ใช่ไหม ปกติ แล้วก็ถ้าเป็นตัวปกติอะจะ6 ถึง 9 billion แล้วก็ถ้าเป็นทองจะประมาณ 12 ถึง 15 แต่ว่าอันนี้มันเพิ่มราคา เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันนะ ผมจะตั้งราคาตัวนี้ 10M แล้วกัน มีคน trade ผมมาผมก็จะ trade แต่ว่าผมก็ไม่อยาก trade จริงๆเกมไม่ให้ trade โอเคมา แล้วก็เหมือนดูว่าเพื่อนจะไม่ใส่อะไรเลยนะ เพื่อนใส่สามเพชร38 ล้านมาทำไมเหรอเพื่อน จะ trade กับตัวนี้เหรออ่ะ จะ trade กับตัวนี้เหรอ หรือว่าตัวนี้ ยังไงของยังไงเพื่อนอะเพื่อนมีตัว hardcore ด้วยนะ อะไรนะ เห็น gem เพื่อนใส่ gem มาให้เองนะไม่เกี่ยว ไปแล้ว ปวดหัวกับร้านนี้มากเลย อ่ะหนึ่งเพชร ดูดิ ใคร แล้วผมจะไม่สู้นะ ผมให้พวกเขาสู้กันเอง เอ๊ะหรือว่าผมจะสู้ดีวะ โอ้โห ไม่ทันแล้ว2 billion 2 billion อือหือไม่ทันแล้ว2 billion ไปแล้ว ลองดูนะ เหมือน2 billion จะได้ไปใช่ไหม2 billion อะโอเค Error Cat Error Cat มันแพงอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เพื่อน Error Cat แพงอยู่แล้วเพื่อน ไม่ต้องลดราคาได้ เอออ๋อเข้าใจแล้ว <laughs> อ๋อ เข้าใจแล้ว ราคาไม่ตรง มันราคากลางเดี๋ยว ราคากลางประมาณ30 30เพื่อน เพื่อน ราคากลาง30อันนี้ไป35เลย ราคาสูง34เองนะ อันนี้ไป35โหแพงจริง ตัวนี้ผมว่าดีนะ แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะซื้อดีไหมโอ้ royalty ด้วยนะ เดี๋ยวขอดู skill ข้างล่างด้วย เพราะว่าผมต้องการ diamond 3ขึ้นไป ไม่ต้อง royalty ก็ได้ เฮ้ย นี่ diamond 3 chest breaker 1เอออะไร เอ้า โดนแย่งไป <laughs> โดนแย่ง โอ้ โดนแย่ง คิด โดนแย่งไปแล้ว ไม่นะ โดนแย่งจนได้ ว่าขายตัวไหนดี ขาย ตัวนี้ดีไหม ผมขาย 25M จริงๆราคาคือ 30 จริงๆผมจะขาย 30 ดูสิจะมีใครซื้อไหม โอ้ โอ้ ผมต่อได้นะเอาจริงๆอะ โอ้ ต่อไม่ได้แล้วนะ <laughs> ต่อไม่ได้แล้ว 2 million 2 million จะได้ใช่ไหม เอามีคนซื้อ fairy ไป ขอบคุณครับ 2 million เป็นคนได้เรียบร้อย แล้ว เดี๋ยว อ๋อ fairy คนละตัว ก็ตกใจหมดเลย คิดว่าก๊อปกันซะแล้ว <laughs> โอ้ แอดมาทำไม โดเล่น อะไรนะ อันนี้นี่น่าจะเป็นอันใหม่นะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน โอ้ โอ้ 2 million กับอีก500 ล้าน โคตรแพงเลย ผมดูที่ธนาคารกันนะ จริงๆผมอยากอัปเกรดธนาคารมากเลยอะ แต่ว่าอัปเกรดไปเพื่อ แบบ จะได้ให้คนอื่นมาดูว่าธนาคารมีตัวอะไรบ้าง แต่ว่าก็กลัวโดนขโมยเหมือนกัน <laughs> กลัวโดนขโมยเหมือนกัน โอ้ แพงจัง ราคาขึ้น โอ้โห เดี๋ยว เมื่อก่อนนี่คือ 24นะจำได้ 24โอ้ มันขึ้นขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ โอ้ ไปแล้วอะ ไป ไป ไปเลย โอ้ เรียบร้อย 1.7 ไง ยัง 1.8 เลยนะ ไป เอา เรียบร้อย เรียบร้อย มัน 1.82 แล้ว โอ้ ไม่ทันแล้ว <laughs> โอ้ ตอนนี้ต้องให้สองคนนี้แข่งกันนะ ว่าใครจะได้ โอ้ ไม่น่าพลาดเลย เอา 1.9 แล้ว ยังไง ยังไง 1.94 ละ ต่อไหม เหมือนจะไม่ต่อ เรียบร้อย 1.94 ได้ไป โอเค เอาละ guys คือว่าคำว่า make huge pet เนี่ย คือสำหรับผู้เล่นใหม่ ถ้าใครไม่รู้เนี่ย ต้องใช้ ต้องเรียกว่าสัตว์ exclusive นะ ต้องใช้สัตว์ exclusive ของเติมนะ แล้วก็อีกอย่างนึงนะ ผมได้ยินมาว่าอัปเดตใหม่นี้ ให้ผมได้ยินมาว่าอัปเดตนี้เนี่ย เหมือน buff ทุกอย่างให้น้อยลงหมดเลยนะ ทั้งผลไม้ด้วยนะ ใครที่กำลังฟาร์มผลไม้หรือว่ากำลังฟาร์ม diamond อะระวังด้วยนะจ๊ะ เพราะตอนนี้คูณ2หมดแล้ว ไม่มีแล้วนะคูณ2ระวังด้วย ฟาร์มนานขึ้นนะ โอเค แป๊บหนึ่งนะ ท่านผู้ชมครับ ใครว่าผมเสียงเปลี่ยนบอกผมได้นะ ใครว่าผมเสียงเปลี่ยนอะ เพราะว่าผมเป็นหวัดนะ อีกแล้วนะจ๊ะ <laughs> อีกแล้วนะจ๊ะ โอ้ โอเค เหมือนเดิม แล้วก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย คือผมจะมาฟาร์ม diamond แป๊บหนึ่งแล้วกันให้ดูนะ โอ้โหโอ้โหคูณ 3เนี่ยเห็นไหม ได้น้อยขึ้นปกติ ถ้าผมเอาคูณ 3มาเนี่ย ปกติผมจะได้เยอะมากเลยนะ อันนี้คูณ 5 เดี๋ยวลองคูณ 5 ดู ถึงแสน ถึงแสน แต่ปกติผมต้องประมาณ 3-4 แสนนะ เห็นไหม ได้น้อยลง ข้อเสียนะ ระวังกันด้วยนะ แล้วก็ระวังพวกโกงเพชร หรือว่า ระวังพวกโกงแบบโกงสัตว์เลี้ยงอะไรด้วยนะ หรือไม่ก็ระวังด้วยพวกที่แบบ ซื้อมาแล้วไม่มีสัตว์เลี้ยงอ่ะ อันนั้นอ่ะ ระวัง ควรระวังสุดๆเลย แล้วก็ระวังเรื่องราคาด้วยนะ ผมเห็นแบบมีคนกำลังซื้ออยู่ดีๆ แบบราคา 1 ล้านใช่ไหม แบบ 1 million นะ ซื้อแบบซื้อเพลินๆอ่ะ หลายๆตัว กลายเป็น 1 billion หรือกลายเป็น 1 B อ่ะ 1 billion อ่ะ นั่นแหละ ต้องระวังด้วยพวกเรื่องราคาแบบเนี้ย ใครที่ซื้อต้องดูดีๆเลยนะ คือต้องดูดีๆจริงๆนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ไปละ น่าจะเบย